หาทำอีกแล้วทำอะไร
ฉันเสียใจ
ทำไม
ฉันอยากจะได้มีอะไรที่มีความสุขฉันหาตังค์มาเหนื่อยฉันไม่มีความสุขเลยฉันก็เลยซื้อตุ๊กตาใหม่ซื้อตู้ตุ๊กตาใหม่ตอนนี้ไม่มีที่จะใส่ฉันก็เลยขยายตู้ตุ๊กตาตอนนี้เนี่ยสั่งตู้ตุ๊กตาตู้ละ 80,000
ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
เอาให้เต็มข้างฝาบ้านไปเลยตู้ใบนี้มันต้องหายไปจากชีวิตฉันเพราะว่าฉันสั่งตู้ใบใหม่มาแล้วฉันเครียดฉันเสียใจมากเลยทำงานหาเงินมาเนี่ยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงแมวไม่พอฉันต้องมาเติมเต็มชีวิตบำบัดชีวิตด้วยการซื้อตู้ตุ๊กตาใหม่ดังนั้นตู้ใบนี้บ๊ายบายนะ
ใครอนุญาตให้เอาตุ๊กตาเข้าตู้ฉันยังไม่ได้อนุญาตเลยเธอเป็นใครฮะ
เป็นเมียมึง และไม่ใช่แม่มึง และพ่อกูก็ไม่ใช่ประยุทธ์ไม่ต้องรอให้ใครมาเซ็นอนุมัติ กูทำเองซื้อเองโทพอใจยัง
พอใจแล้วจ้าฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าให้เอาไม้ใกล้ๆคอใกล้ๆปากหน่อยเป็น
พอใจไหม
beauty blogger ภาษาอะไรฮะ
มึงดูถูกนมกูเหรอ นมกูทำมา 60,000 ใช้งานอยู่กับมึงคนเดียวถามว่าคุ้มไหมมึงยังไม่ให้เกียรติกูอีกเหรอ
ให้เกียรติจ้ะ
ดูนมด้วย
ฉันต้องถอยแล้วล่ะฉันกลัว
ของมึงคนเดียว เข้าใจไหมตู้เก่าเนี่ยกูจะเอาไปไหน
เอาไปไหน
ให้ข้างบ้าน น้องเขาเจ็ดเช็คของว่าของดีไหมเป๊ะไหม
นี่มันกรงแมวชัดๆนี่ซื้อกรงแมวมาเกือบแสนเลยเหรอเนี่ยฮะ
กงแมวไอ
นี่อะไรโอ้ยเบื้องหลังความสวยงาม
ฮะ กูยังจัดไม่เสร็จอย่าเพิ่งพูด
ดูความหาทำไม่เอาเดี๋ยวตู้พังไม่ต้องเข้าไปรู้แล้วว่าตู้ใหญ่
เอามึงกูเข้าไปยืนนอนได้จริงๆนะ
รู้แล้วไม่ต้องบอกไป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 กินข้าวไป
เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อ
เที่ยงคืนแล้วจัดได้แค่นี้เองเหรอฮะ
หลังประกอบตู้เสร็จมึงนอนกับกูกี่ชั่วโมง
ทำอะไร
ตรงเนี้ยกี่ชั่วโมง
เป็นเมียอย่ามาชี้หน้าผัวอย่ามาเหิมเกริมกับผัว
มึงดูนิ้ว
ทำไม
กูชี้ไปที่เตียงไม่ได้ชี้ไปที่มึง
นี่ไงชี้มาแล้วไงนี่ไงอย่ามาเหิมเกริมรีบๆจัดเร็วๆ
กวนประสาทเก่งเนี่ยจะไม่ให้ด่าได้ไงฮะ
บอกให้รีบๆจัดเร็วๆฮะ
เธอไม่มีสิทธิ์มาจับหน้าฉัน
ทำไม
หมอโทนี่เท่านั้นที่มีสิทธิ์มาจับหน้า
อยากไปไหมจ๊ะ
ฮะ
วชิรวิทย์คลินิกเดี๋ยวทำหน้าให้
สงสารกูเถอะแค่นี้คนก็ด่ากูว่ากูไม่สวยกูแก่กูยับเยินก็ใช่สิ
อ่ะหลบไปจะดูแต่ของสวยๆงามๆ
อ่ะมึงดูไปสิหันมาที่กูทำไม ดูไปสิ
ฉันระแวง และตอนนี้ก็ 2:30 จะครึ่งแล้วนะครับดูบ้านรกสกปรกตู้ตุ๊กตาก็ไม่มีความคืบหน้า <laughs>
ให้กูเล่นแบบมีความสุขโดยไม่ต้องด่าใครได้ไหมให้กูไม่ต้องด่าใครสักวันได้ไหม
เอ้าเธอก็ด่าคนอื่นไปสิฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
คืออยากจะบอกว่าให้กูเล่นตุ๊กตาอย่างมีความสุขไม่ได้เลยหรือไงฮะ
ฉันก็อยากอยู่กับเธออย่างมีความสุขแต่เธอเอาเวลาใส่ใจกับตุ๊กตาอย่างเดียวเลยเนี่ย
แล้วเวลาที่เธออยู่กับฉันน่ะเธอไม่ได้ใส่ใจฉันนะ เธอเอาใส่ฉัน
<laughs> ให้เวลาจัดอีกครึ่งชั่วโมงนะต้องจัดให้เสร็จเข้าใจไหม
มึงดู ได้แค่นี้
<laughs> นาฬิกาครับ ตี 3:30นะครับมาดูความคืบหน้ากัน
จะเอาอะไรกับกูนักหนา
ยังจัดไม่เสร็จอีกเหรอฮะ
ก็ความสุขก็คือความสุข
แล้วเมื่อไหร่จะได้นอนง่วงแล้ว
อ่ะความสุขก็คือความสุขคนปกติทั่วไปเนี่ยมันเล่นเกมกันตั้งแต่ 2 ทุ่มยัน 6 โมงเช้าเนี่ยกูก็ไปเฝ้าผัวมาแล้วเพราะกูจะเอามันเป็นผัว แล้วตอนนี้แค่นี้รอกูไม่ได้หรือไง
<laughs>
ฮะ
งั้นฉันจะรอนอนที่เตียงกับเธอนะ
จะรอนอนที่เตียงหรือนอนที่ตีนก็แล้วแต่เอาที่สบายใจเลยจบนะ
แล้ววันนี้จะจัดให้เสร็จไหม
อ้าวลืมอีกตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวหยิบมาให้
อ้าวชิบหายแล้วไม่มีที่จะใส่แล้วอะ
หาทางใส่ให้ได้เร็วเอาไป
ใส่ตรงไหนเดี๋ยว
<laughs> เมียผมจัดไม่เสร็จแล้วครับวันนี้นู่นอ่ะ2 วัน 2 วันผ่านไปยังจัดตู้ไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยฮะอะไรจะขี้เกียจขนาดนี้ฮะเกะกะบ้านนะรู้ไหมฮะมีปัญญาซื้อแต่ไม่มีปัญญาดูแลฮะ
มึงทำกับเมียบังเกิดเกล้าอย่างนี้เหรอ
<laughs>
ใจร้ายเราทำงานทุกวันไม่มีเวลา
แล้วไงมันเป็นข้ออ้างของการจัดตู้ตุ๊กตาช้าเหรอฮะ
มันไม่มีเวลาก็คือไม่มีเวลาเงินก็ต้องหาตุ๊กตาก็อยากจะเล่นเราก็ต้องผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างเหมือนเธอเล่นเกมนั่นแหละเล่นเนี่ยเล่นแต่เกมไม่สนใจกูเลย
ไหนมา ก็สนใจแล้วเธอก็
คุยด้วยก็ไม่คุย
สนใจเธอแล้วเธอก็เฉยชาใส่ฮะ
มึงจะมากดหัวกูอีกนานไหม
<laughs>
เหนื่อยนะเนี่ย
ดูนางเมียผมจัดเองไม่พอใจซื้อบันไดมาช่วยจัดด้วยเลย
อ่ะแล้วมึงปีนถึงปะล่ะ
ก็มาต่อเก้าอี้ดีจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์
แล้วทำไมอ่ะอยากซื้อก็ซื้อตอนไปลองเนี่ยเขาก็ให้ลองเหยียบให้ลองปีนขึ้นไปแต่ก่อนที่จะได้อันนี้มันมีอยู่อีกอันนึงขาไม่เท่ากัน
อืม
ขอกแขกขอกแขกขอกแขกไม่รู้จะเก็บตุ๊กตาเสร็จก่อนหรือจะขีดก่อนกันกูก็เลยนึกในใจแพรรี่ถ้าแม่ขีดเนี่ยบวชให้กูด้วยนะ1 พรรษา <laughs> จัดมากี่วันแล้ววันนี้ยังไม่เสร็จเลยอะคุณวิทย์
5 วันแล้ว
โอ้ยไม่มีเวลาเลยงานเยอะชิบหายมีงานทุกวันเลยอ่ะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน
แต่สวยนะดูสิโหอลังการมาก
เอาไม่สวยได้ไงละ 80,000 นะเธอ
โหอลังการมาก
ไม่อลังได้ไงล่ะสวยซะขนาดนี้ทุ่มทุนสร้างซะขนาดนี้ไม่เห็นคุณค่าก็ให้มันรู้ไป
ฉันจะนอนแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะจัดเสร็จสักทีเนี่ยฮะ
เหลือชั้นบนใช่ไหม
อ่า
ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเหนื่อย mission ไม่สำเร็จนะคะคุณขา
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยจัดต่อใหม่อีกก็ช่วงนี้ก็งานยุ่งงานเยอะไม่มีเวลาทำเลยไม่มีเวลาส่วนตัวเลยวันนี้ถือว่าจัดได้แค่นี้ก็บุญแล้วเห็นไหมดูซิกระเป๋าหลุย
อ่า
ทุกคนว่าบ้าปะถ้าซื้อมาใบละพันอ่ะ
บ้า
กูก็งงเหมือนกันกูซื้อทำไมวะ <laughs>
แล้วทำไมถึงซื้อตุ๊กตาเยอะแยะขนาดนี้ฮะ
เอาตรงๆนะมันเป็นความฝันฉันอยากจะมีตู้ตุ๊กตาซึ่งตู้นี้เนี่ย 80,000 ก็จริงนี่พยายามยัดให้หมดแล้วแหละก็ไม่อยากให้น้องนอนตายอยู่คากล่องเนี่ยเห็นไหม น่ะกล่องสนองนี้ตัวเองว่าตอนเด็กๆอ่ะเราไม่มีปัญญาซื้อเราเคยไปเกาะอยู่ที่ตามหน้าตู้ตุ๊กตาแล้วคนเขาก็บอกว่าพี่ซื้อมาแพงๆไม่ขายให้ถูกๆหรอกโห ฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นชิ้นเป็นอันทำงานเหนื่อยแล้วฉันก็ขอซื้อตุ๊กตาเนาะซื้อเสื้อผ้าอยากเป็นผู้หญิงอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าชีวิตนี้เราเกิดมาชีวิตเดียวเราไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไรเราไม่รู้แต่เราเนี่ยแบ่งเงินแค่ 10% ต่อรายได้ของต่อเดือนมาใช้ทำพวกนี้ซึ่งทุกคนขาแพมเก็บมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ปีนะคะต้องขออนุญาตให้เข้าใจด้วยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเติมเต็มความฝันของตัวเองนะคะว่าคุณอยากได้อะไรอยากทำอะไรวันนี้ที่ไม่เห็นหน้าที่ปล่อยสภาพอย่างนี้เนี่ยคือพักหน้าบ้างตอนนี้หน้าด้านกว่าส้นตีนอีกค่ะ <laughs> ต้องเข้าใจนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าจะจัดเสร็จไหม <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยทำแต่งานจริงๆ